สวัสดีครับ เป็นช่วงเช้าที่ท้องฟ้าสดใสนะจ๊ะ ก็ก่อนอื่นเลยครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมา ซื้อกันไป เกือบ10คัน โอ้โห นะครับถล่มทลายนะครับ ดีหน่อยนะครับ จากที่กินมาม่ามานะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ซื้อข้าวสั่ง KFC กินได้ โอเค มาไปอัปเดตสต็อกกันเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็น Fortuner ขับ 4 ปี 16 นะครับ ขับ 4 2.8 ออโต้นะจ๊ะ <coughs> สวย สวยๆเดิมๆนะครับ ขายอยู่ 96 นะครับ 960,000 บาท ขับ 4 ท็อปสุดนะ สีน้ำตาล นะครับ อันนี้ก็เป็น นาวาร่าสีบรอนซ์นะจ๊ะ ออโต้ 4 ประตู คาลิเบอร์ กล้อง 360 นะจ๊ะ 550,000 เท่านั้น วีคอร์สออกไปหลายคันเหลือคันเดียวแล้วนะจ๊ะ เหลือสีดำ 800,000 ปี 18 หน้าก่อนเปลี่ยนโฉมหน้าสเตลนะครับ ออโต้ 3,000 นะจ๊ะ รถสวยเดิมๆ ไททันพลัสนะครับ ไททันพลัส ออโต้ 4 ประตู 550,000 เท่านั้น นะครับ มีคันเดียวแล้วนะ หมดแล้ว นะครับ ตอนนี้รถแพงมากเลย <laughs> นะครับ ขายดี แต่เรายังขายเท่าเดิมนะ เราไม่ได้บวกอะไรเลย ขาย5ไม่ได้บวกเพิ่มมาขายราคาเท่ากัน กับเดือนที่แล้วเลยนะครับ 550,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะครับ BT 50 Pro 18 ออโต้เหลือคันเดียวแล้วนะครับ คันนี้มี roll bar เขาเรียก roll bar ป่ะ <laughs> แถมให้ Highlander 18 ออโต้ นะครับ 650,000 เท่านั้น สีขาวด้วยนะครับ ก็ยังหารถขับไม่ได้เหมือนเดิมยังขับรถบริษัทอยู่ <laughs> ผมยังหาไม่ได้แล้วมันเดือนแล้วเนี่ย รถผมขายหมดเกลี้ยงเลย ส่วนรถส่วนตัวนะ 4 คันขายเกลี้ยงเลย ไม่มีรถเลย ใคร รถเหลือใช้นะมาขายผมหน่อย หรือใครจะมา turn ได้นะ turn รับ turn ทุกแบบนะ กระบะเก๋งตู้ รถ 80 90 ก็รับมาครับ รับหมดนะ รับป้ายแดงก็รับหมด ไททันพลัสนะครับ GT กล้องถอย ABS Airbag ครบทุกอย่าง นะครับ ได้แม็กยางด้วย สวยกิฟเลย สีเทาดำนะ ออโต้นะครับไททันพลัส คันนี้อยู่เท่าไหร่ 650,000 ป่ะ นะครับ 650,000นะครับ โปรตอนเหลือคันสุดท้ายแล้วโปรตอน หมดคันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ออโต้เทอร์โบ 1.6 เทอร์โบออโต้นะครับ สวย XV 588,000 บาทนะครับ ปี 16 ออโต้ขับ 4 นะครับ ขับดี รถสวย มีเทามีดำกับเทาดำนะ มาดูกันได้ นะครับ Fortuner ปี 17 นะครับ เมื่อกี้ 16 นะ อันนี้ 17 สีอันนี้สีเทาดำนะครับ อันนั้นเมื่อกี้น้ำตาลนะ ครับ อันนี้ขายอยู่ 99 นะครับ ปี 17 เมื่อกี้9ขายอยู่ 96 นะครับ สวย อันนี้ก็โปรตอนนะโปรตอน โปรตอน พรีเว 1.6 เทอร์โบ 180,000 บาท นะครับ สวยๆ ออโต้นะ วันนี้เดินช้าหน่อย เพิ่งกินข้าวมา <laughs> อิ่ม เดินช้าหน่อย ขับ 4 นาวาร่าขับ 4 แม็กยางใหม่นะครับ แต่งสวย roll bar มาครบเลย โอเวอร์แลนด์ชุดแต่งโอเวอร์แลนด์นะครับ สวย มาดูกันได้ ขาย 599 ขับ 4 นะ ตัวนี้รถ100,000นะครับ ขับ 4 ไททันมีคันเดียวในเว็บนะ สีขาว รถ100,000นะ เหลือ 799 จาก 899 เหลือ 799 มาดูกันได้ สวย นะครับ CLS 250D ดีเซลนะจ๊ะ ปี 17 สวยเดิมๆพร้อมใช้นะครับ รถเบนซ์ไทยแลนด์นะครับ รถศูนย์เบนซ์เลย2.2 ล้านนะจ๊ะ ซันรูฟท็อปสุดนะเนี่ยท็อป ซันรูฟแต่ไม่รู้จะเป็นเบาะดำ นะครับ AMG นะครับซันรูฟ AMG เบาะดำสวย อันนี้เป็น C 300 BlueTEC AMG นะครับ เบาะแดง1.35 ล้าน หลังคาแก้ว แม็ก AMG ครบเลย นะครับ สวยได้ มาดูกันได้ สวยเดิมๆหมดเลยนะ พวกนี้รถไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อนะครับรับประกันในสัญญาให้เลย E 300 BlueTEC AMG เหมือนกันสีบลอนด์ นะครับ ขาย119นะครับ119จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ ดาวนิดหน่อย อันนี้เบนซ์เฮียก็ยังอยู่นะจ๊ะ500,000 กว่าบาท แอดลีด599แอดลีดดำคันสุดท้ายแล้วไม่มีแล้วหายากหาเย็นมาก นะครับ ลูกค้าก็ชอบเยอะนะคันนี้ แอดลีด599 ปี 18 สวยเวกกิฟเลย คันนี้ Thunder Thunder เกียร์ธรรมดานะจ๊ะคันนี้ นะครับคันสุดท้ายเหมือนกัน เมื่อกี้เป็นโปรธรรมดาโปรนะ อันนี้โปร Thunder คันนี้ก็ ประมาณ499นะครับ ราคาเท่ากันแต่ว่าคันนี้เป็น Thunder นะ ตัวใหม่ Highlander นะครับ ปี 15 2.5 นะครับคันนี้ออโต้นะครับ คันนี้ขายอยู่ 509,000อ้าว อัปเดตสต็อก โอ้โห ฟ้าครึ้มเลยดูดิ อ้าวต่อ วีดนะครับวีดโตโยต้าวีด229เท่านั้นนะครับ เห็นเม็ดฝนไหม <laughs> นะครับ เบนซ์วีโต้นะครับ ยังอยู่ เท่าไหร่นะ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> เบนซ์วีโต้ยังอยู่นะจ๊ะ เท่าไหร่นะ399ป่ะ399ปี08นะครับ มิวเซเว่นยังอยู่379นะครับ ปี08เหมือนกัน 3,000 3,000นะจ๊ะ เทอร์โบ ออโต้นะครับ เบนซ์วีโต้ก็ออโต้นะ คันนี้เบื่อยังเนี่ยถ่ายเบื่อยังเนี่ย <laughs> เบื่อดูยัง <laughs> วีโก้พีรันเนอร์นะครับ สูงตัวสูง 3,000 เกียร์ธรรมดานะ สวยสวย360,000เท่านั้น ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหจำเพียบ มีเบนซ์ด้วยเบนซ์โฟก299 ปี05นะ05เบนซินดีเซลดีเซล05 299 ออโต้นะออโต้ เบนซ์199นะจ๊ะ วันนี้รถตู้เยอะจังเลยเนี่ยอันนี้เหลือ 230,000 เท่านั้น ขายเท่าทุนแล้วเนี่ย นะครับ 230,000 ปี 2000 เปโยเอ็กซ์เพิร์ต นะจ๊ะ เท่าไหร่อ่ะ 600,000 <laughs> คราวว่ายังไงคราวโอ้โหนี่เปิดให้ดูทุกวันเลยเนี่ย นะเปิดให้ดูทุกวันเลยเนี่ย ดูดิ ข้างในสวยอะ ออโต้นะ ออโต้หมดเลย 1J ออโต้ นะจ๊ะ Fortuner 2.7 นะครับ เบนซินออโต้นะ หน้ายักษ์ อันนี้ ยาริสนะครับยาริส ก็ ประมาณ 199,000 ป่ะ ประมาณ 199,000 นี่แหละนะ ยาริสสีแดงอีกคันหนึ่ง คันไหนมันได้เชนวะเนี่ย <laughs> เอ๊ะคันไหนมันได้เชนวะเนี่ย ดูไฟท้ายก่อน ผมก็ไม่แม่นเรื่องยาริสด้วยแต่สีแดงเนี่ยสวยนะ ตัว G ด้วยอ่ะดูดิโหสวยอ่ะ 200,000 กว่าแน่เลยแม็กสวยด้วยอ่ะ นะ นี่แหละประมาณ 200,000 บวกลบนี่แหละนะไม่แพง สีแดงหายาก มาสด้า 2ขายดีขายดีนะครับ คันนี้ประมาณ 200,000 กว่าบาท อันนี้แสนกว่าบาท วีออสแสนกว่าบาท นะครับ อันนี้มีอะไรบ้างไอ้ขอสีเขียว โห เบนซ์นะครับ แคมรี่ เท่าไหร่วะเนี่ย แคมรี่อ๋อแคมรี่คันนี้รู้สึกจะ 301,000 เป็น 2.0 นะ 2.0 แคมรี่นะครับ สวย มาดูกันได้นะจ๊ะ นิสสัน อะไรวะ <laughs> ทีด้าทีด้า 120,000 คันนี้ นะครับหมู่บ้านนี้ก็สวยเนี่ย CRV Escape อุ้ยแคมรี่หน้าใหม่มีด้วยอ่ะ นะแจ๊สเจิร์ดสวย อันนี้ 300,000 8,000 ป่ะได้ป่ะ เซลฟี่ ยังอยู่ คันนี้ก็ยังอยู่เนี่ย 440,000 นะ สวีฟมาเร็วไปเร็วมากเลย 200,000 กว่าบาทอะ มาเร็วไปเร็ว แล้วคนเล่นกันนะเนี่ยไม่ค่อยอยู่กันเลยอยู่ไปเร็วมากเลย นะครับ ซูบารุ คันนี้เท่าไหร่วะ459ป่ะ นะ459มาด้า2ขายดีคันยี่ห้อหนึ่งไอ้รุ่นหนึ่ง ขายดีมากคันนี้อยู่339เพิ่งจะเป็น เบนซินนะเบนซิน สวยนะเห็นไหมสวยไหมสีดำ สีเทาดำป่ะ สีดำว่ะสีดำสีดำนะ นี่ขายดี รุ่นขายดี อีกรุ่นหนึ่งซีวิก จอดไม่เกิน2 อาทิตย์759นะครับปี16สีดำครับ สวยเลยซีวิกหายาก วันโว่นี่คันนี้459วันโว่คันหนึ่งคันนี้ขายไม่แพงนะ ขายอยู่99คันนี้อะไรนะ Eco Sport ขายอยู่เท่าไหร่นะเนี่ย339 Civic ขายอยู่439สีฟ้านะ น่าจะเป็นตัวท็อปนะ ตัวท็อป เบนซ์119นะครับคันนี้ เบนซ์นะครับ นี่ก็วิทย์ที่ถ่ายตอนเปิดคลิป แล้วก็อันนี้เป็น โคโรล่าคันหนึ่ง นะครับ อันนี้ขายแสนคันนี้ขาย100,000นะ ขายเท่าทุน <laughs> อ้าวต่อ อันติดคันนี้199อันนี้ก็199เนี่ยนะครับ สวย P 230ป่ะ S 280นะครับมาแล้ว นะครับ ขายอยู่เท่าไหร่399คันนี้รถเพื่อนเฮีย มาฝากขายไว้สวย เบนซ์ C 200ป่ะ488 488,000 บาท สวยนะจ๊ะ มาดูกันได้ อันติด ขายถูกก็ยังอยู่อีกเนี่ยคันนี้วิ่งเท่าไหร่ 80,000 โลเองอะนะครับขายอยู่เท่าไหร่นะ388ป่ะ แจ๊สยังอยู่แจ๊สมาดูกันได้นะแจ๊ส วันนี้เดินเร็วเนี่ยฝนมันจะตกอ่ะอันนี้เข้าใหม่ เข้าใหม่เข้าใหม่นะครับ เข้าใหม่ Space Wagon ดูแม็กซะก่อนแม็กเริ่มเลย สีดำด้วยนะ สวยไหม สวยกิฟ S350 สีเทานะจ๊ะ คันนี้ขายเท่าไหร่นะ ลืมแล้ว 755 ป่ะ 755 นะ มาดูกันได้สวยๆ จุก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 ยังอยู่ 310,000 เบนซ์ E 300 BlueTEC นะครับ สีเทา นกพิราบ ขาย98 98 พอไป ลดมา10,000เลย99ลดเหลือ98นะครับลด10,000สวย นะครับ วิ่งน้อย มาดูกันได้นะจ๊ะ